สวัสดีครับ มาเบิ่งงัวแม่สาวน้อยครับ สาวน้อยครับพี่น้องครับ ปีกว่าครับ ปีต้นๆ นี่แหละครับ ท้ายสูง 130 แล้วครับ ตัวนี้ครับ ใครสนใจจะนำไปเป็นแม่บอก แม่คอก แม่ลัก เป็นแม่บองก็ได้ครับ ตัวนี้ครับ นิสัยดีครับ เชื่องๆ ครับ เม็ดสีดีแฮงครับ ตัวนี้ครับ เป็นสีหมากตาลสุกครับ จับได้บายได้ครับ อาจสิเป็นหัวหลุนบ่ครับ บ่าวตึ๋งเปิดไว้ครับพี่น้องครับ 26,000 เท่านั้นครับ 26,000 ครับ ใครสนใจครับ 26,000 ครับพี่น้องครับ จุดเด่นอยู่หม่องนะครับ สีขาวๆ ครับ จุดเด่นเพิ่นครับ แต้มไว้ครับ เพิ่นแต้มไว้ หมายไว้ครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ครับ จั่งสิบ่ได้หลงกันครับกับหมู่ครับพี่น้องครับ เพศสีดำครับ เงาหางใหญ่ๆ ครับ เงาหางใหญ่ๆ ครับพี่น้องครับ กีบเล็บข้อเท้างามครับ ลำโตลำชิงดีครับ ไผหางัวราคาเบาๆ ครับ เป็นงัวแม่สาวครับพี่น้องครับ ก็โทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับ งามอยู่ครับตัวนี้ครับ หนังหนาขนเรียบครับ งัวน้ำใหญ่ครับพี่น้องครับ น้ำใหญ่อยู่ครับ สิใหญ่ไปหน้าเด้อครับ ตัวนี้ครับ 26,000 ครับ สนใจโทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับ สูง 130 แล้วครับ งัวน้อยตัวนี้ครับ อายุปีต้นๆ ครับ ลำโตดีๆ ครับ เม็ดสีงามๆ ครับพี่น้องครับ แข้งขาประกันให้ครับ งัวสดครับ นมสี่เต้าครับ กีบเล็บข้อเท้างามครับ ใครสนใจครับ นี่ครับ โอ้ เชื่องดีครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ เหลี่ยมยุบๆ เลยครับ สาวน้อยครับ น่าเลี้ยงครับ 26,000 ครับ ไกลๆ โทรหาบ่าวตึ๋งได้โลดครับ เดี๋ยวบ่าวตึ๋งมีบริการครับ จัดส่งครับพี่น้องครับ นิสัยดีครับ เชื่องครับ บ่ดื้อบ่ซน จมูกสีดำครับ โอ้ ลำดีแฮงครับพี่น้องครับ เหมาะไปเป็นแม่พันธุ์ได้ครับ ไปเลี้ยงปล่อยถิ่มไว้นำหมู่ครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ใหญ่เองครับ ตัวนี้ครับ 26,000 ครับ น่าจับตามองครับ งัวน้อยตัวนี้ครับ เป็นตาไปบองไว้อยู่ครับ ตัวนี้ครับ เล่ากอเพิ่นดีครับ น้ำใหญ่ครับ ตัวนี้ครับ โอ้ยครับ โคนหางครับ สนใจติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ งัวสาวสดๆ ครับ ท้ายสูง 130 ครับ อยู่บ้านนาหว้าเด้อครับเด้อ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ สนใจติดต่อสอบถามกับบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ งัวสดครับ งัวสดๆ เลยครับ สำหรับผู้ทุนหน่อยครับ เอาไปบองไว้ได้ครับ หางัวสาวน้อยไปไว้เลี้ยงครับ พี่น้องครับ ไปเล็มหญ้าตามบริเวณบ้านครับ เล็บก็งามครับ กีบเล็บข้อเท้าปกติครับ หน้าขาติดโบสครับ ลำตัวลำคิงสุดยอดครับตัวนี้ครับ เอาจัดการซื้อเลยครับพี่น้องครับ 26,000 ครับ โทรด่วนครับ สายตรงครับ บ่าวตึงปทุมราชครับพี่น้องครับ แอดไลน์เข้ามาได้ครับ ทักเฟซเข้ามาก็ได้ครับ ต่างประเทศอยากซื้องัวกะ ตึงบาร์เบอร์รับผสมงัวงามครับ เฟซบุ๊กครับ สุดท้ายนี้ครับ บ่าวตึงก็คงจะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม